Vi tar bilder.
เออ
Mm.
ดูฝนตก ฝนตกแรงมากแล้วก็ ต้นไม้ ต้นไม้นี่ กลางถนนเลย ไปไม่ได้เลย น้องเพนเอ๋ย <laughs> ดู ต้นไม้กลางถนนเลย โอ้ น่ากลัว ต้นไม้หักกลางถนนเลยอ่ะ เออ ต้องกลับรถแล้วน้องเพนเอ๋ย น่ากลัว กลับรถแล้ว ต้นไม้หักเป็นท่อนๆเลย Kan vi gå hem eller
Nej,
Gå hem.
vi tar andra hållet. Detta här kommer de snart att ta bort. Jag tror vi inte kom på <laughs>
Putin till vår bil.
Dåliga.
อ่าฮะ
Ja, flera gånger har de...
โอ้ฝนตกหนัก ฝนตกไม่หนักหรอกแต่ว่าลมแรง ลมแรงมาก ต้นไม้หักเป็นท่อนเลย
Det blå har lugnat sig lite grann. Det blåser. Såg du inte?
ลุงกินน้ำ
Ja, men såg du inte när jag skickade till dig?
นี่ก็กะเพราสดๆนะคะ กะเพราสดๆที่คุณย่าเก็บมาจาก ในสวนในโรงปลูกผักนะคะ คุณย่าก็จะเอามาผัดใส่กับน้ำมันใส่กับกระเทียมเจียว เจียวกระเทียมแล้วก็ใส่กับแล้วก็ใส่อันนี้ลงไปแล้วก็เอาใส่กระปุกเอาไว้เอาไว้ใส่เวลาเราจะทำผัดกระพงกะเพราอะไรเงี้ยค่ะเราก็เราก็ใช้อันนี้โรยไปเลย โรยผสมไปเลยค่ะ เป็นการถนอมอาหารนะคะ เป็นการนี่ คุณย่าก็จะเอามาผัดใส่กับน้ำมันกับกระเทียมนะคะ เวลานั้นเวลาเราผัดกะเพราหรืออะไรเงี้ย เราอยากกินเราอยากให้มีรสกะเพราเราก็เอานี้มาใส่ด้วยหลังหลังจากที่เราผัดเสร็จนะคะแล้วก็เอาตักอันนี้โรยไปนะคะ ก็จะเป็นการง่ายในการในการทำอาหารนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถจะมีได้ตลอดเนาะ หน้าหนาวเราก็ต้องดัดแปลงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องผัดเอาไว้ใส่กระปุกเอาไว้เวลาเราจะกินเราก็ตักเอามาใส่ ครั้งต่อครั้งที่เราจะจะผัดนะคะ เนี่ยค่ะกะเพรางามๆเลยค่ะ ช่างผม ช่างผมกิติมาศักดิ์
Mm.
อืมทำไฮไลท์ให้เมีย
Mm.
ทำไฮไลท์ให้เมีย
Du tar bort den.
เมียอยากสวย
Mm.
คุณปู่ซาลองซาลอน คุณปู่ซาลอนใช่ไหม
Mm.
เออ Går det bra?
Mm, det går jättebra.
คุณปู่ซาลอน
Mm.
จะได้สีอะไรเนาะมาดูกัน จะได้สีอะไร ทำไฮไลท์ ไฮไลท์สีผม ไฮไลท์ปิดงอกอืม งอกเยอะก็เลยทำไฮไลท์เป็นหลอกแบบหลอกตาคน นะโก้เด
Ah!
เอา <laughs> รู้สึกว่าช่างจะมีปัญหานะคะ รู้สึกว่าช่างผมจะมีปัญหา สบดเหรอ
Mm. Det är jättesvårt att få det till att bli där inne.
Du behöver inte så lite, så man kan vicka bara tre gånger.
Okej.
เออ Hur många? Går det bra?
<laughs> Nej.
Inte så smal, man tar lite bred, lång. Okej. Så.
Okej.
Äh.
En till.
En till.
Här.
Någonstans. เออเออ Du kan öppna salon.
Kör
เปิดร้าน เดี๋ยวจะพาเปิดร้านทำผม
Mm. Nej, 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 inte det.
Mm.
พอแล้วเหรอ
Mm. Mm. Nu var det lättare om man höll, man håller där inne i håret.
อืม
Mm.
Så du vet nu erfarenhet.
Mm.
Från början är det svårt.
Mm. När man inte vet.
Mm.
Det var lite lättare när man håller.
Mm. Sista. Det sista är lite lättare.
Ja.
อ่า
Okej.
อ่า โอเค vi får se.
Spelar du in detta? Jag har inga byxor på mig.
<laughs>
Kolla innan du, innan du ser själv. <laughs> Babe, vad fan. Lägg inte ut det på Facebook.
ช่าง
Ska jag kasta dessa?
Nej, kasta เหรอ
Ja, ska jag kasta dem?
Behöver inte. Kom. Du kan använda en, en gång till.
Sol och regn, då skapas det en regnbåge.
โอ้ดูไอ้นี่อุ้ย อ่า
Ah, Charlie, jag vet! Det är på den andra regnbågens slut.
รุ้งกินน้ำ รุ้งกินน้ำใหญ่เบ้อเร่อเลย
Jag undrar var regnbågens slut leder.
มองจากไอ้นี่ มองจาก ห้องเรียน
Va? Va? Den, det är inte så kort än så länge.
เมฆมืดมาเลย ฝนจะตก
Det är inte så Där borta är ju regnbågen slut.
Är det regnbåge, Charlie?
Nu ser jag typ band av regnbåge istället.
สวย
Nu ser man inte hela. Nej, bara lite, lite. Men där ser man jättemycket där borta.
Regnbåge Julian, det var regnbåge. Jättestor.
Var? Var?
Åh, nu är borta.
Där, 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 där är den, där är den.
Jag
Den där.
Den flyttar sig.
ser!
Ja.
Men där är den, Charlie, där!
Innan!
Jag ser den lite, men inte hela.
เด็กน้อยตื่นเต้นกันใหญ่
Jag ser!
Nej.
Hallå?
เออ
Innan var det regnbåge hemma hos mig, men nu regnar.
Men hur kan man hitta röda regnbågar? Då kommer man bara komma
Var det det?
Ja.
runt. Om man gör in.
Kolla, den där lite, kolla, det lite på uppe.
Mm, då kommer man bara komma igenom.
Uppe det finns lite, lite färg.
Jag undrar hur regnbågar
Var?
เออ
skapas. Ja.
เด็กตื่นเต้น วันนี้ขอนำเสนอนะคะอันนี้ อ่า หมี่กะทิ หมี่กะทิคุณย่า ครัวคุณย่า แล้วก็สอนให้คุณปู่ทำข้าวผัด คุณปู่ทำข้าวผัด มีกะทิเจนะคะ มีกะทิเจ ทำง่ายๆ สไตล์คุณย่า สอนให้คุณปู่ทำข้าวผัด
Jag får smaka lite till, jag hann inte smaka. Det var gott.
เดี๋ยวมาก่อน
Mm.
คุณปู่บอกว่าอร่อย
Mm.
นี่น้ำยาหมี่กะทิบอกว่าอร่อย <laughs> เชลชวนชิม อ่ะ ร้อน
Mm. Det ska inte vara så varmt.
อ่า
För då hinner man inte smaka.
อ่า
Mm.
สอนทำข้าวผัดไข่ คุณย่าเลิกงานมา ไม่รู้จะหาอะไรกินก็ ทำหมี่กะทิเจ
Jag skulle haft lite purjolök och lite ärtor också i.
อืม
Mm, det var gott.
ลวกเส้นใส่กระเทียมเจียวนะคะ
Men...
แล้วคุณย่าก็มีผักสดจากสวน แล้วก็แตงกวา บวบฝรั่ง แล้วก็ผักสดๆจากสวนด้วยนะคะ นี่ ก็จะมี คะน้า มีคะน้า มี ผักอะไรเนี่ย กุ้ยช่าย มีกุ้ยช่าย แล้วก็มี ผักแพรว ผักแพรวก็มีนะคะนี่ ผักแพรว <laughs> อ้าว ไปกินกันเลยค่ะ